สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ จี้เพชรแท้ รูปรองเท้า ประดับด้วยเพชรเกสรและเพชร yellowdiamond รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต ตัวเรือนทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ด กรัม ความยาว สามจุดสาม เซนติเมตร หน้ากว้าง สอง เซนติเมตร ราคาเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ เป็นจี้เพชรแท้ดีไซน์น่ารักมากครับ เป็นรูปรองเท้าส้นสูง ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมเกสร เพชรสีขาวครับ น้ำเพชรสวยครับ ไม่นวล ไม่เหลืองครับ เป็นเกรดเบลเยียมหมดครับ ส่วนสีเหลืองไม่ใช่พลอยนะครับ แต่ว่าเป็น yellowdiamond เป็นเพชรสีแฟนซีครับ จี้ชิ้นนี้เก็บงานดีครับ ด้านข้างก็ยังประดับเพชรมา ทำให้สวยเล่นไฟทุกมุมครับ ด้านบนตรงห่วงมีเพชรเพิ่มเติมนะครับ เพชรให้มาเยอะครับ ถึงแม้เป็นจี้ชิ้นไม่ใหญ่ แต่ว่าจี้เพชรชิ้นนี้เพชรเต็มชิ้นงานครับ ด้านหลังสวยงามดีหมดครับ ไม่มีตรงไหนเสียหาย จี้ชิ้นนี้เป็นงานนอกมีการตอกตาไว้ถึงจำนวนเพชรนะครับว่า ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัตหรือว่า หกสิบ ตังค์ครับ ราคาชิ้นนี้ไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับน้ำหนักชิ้นงานและปริมาณเพชรครับ เมื่อเทียบชิ้นงานกับขนาดสิบและจะวัดขนาดได้ชมครับ น้ำหนักรวมคือ สี่จุดเจ็ด กรัม เป็นงานทองคำ สิบแปด เค ทองคำขาวนะครับ และเพชรแท้รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต ค่าทองคำค่าเพชรก็คุ้มแล้วครับ ไม่นับค่าชิ้นงานดีไซน์สวยๆนะครับ ค่าบำเหน็จค่าช่างไม่มีครับ ค่าทองคำค่าเพชรและค่าเพชรตีให้ราคาถูกมากครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติ และงานตัวเรือนทองคำครับ ออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่สบายใจแนะนำให้ออกใบเซอร์ครับ ใบเล็กเป็นแค่ ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่พร้อมวันนี้มัดจำจองไว้ก่อนได้ครับ มัดจำเล็กน้อยจ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ ใช้งานเบื่อแล้วสักปีสองปีสามารถนำมาขายคืนหรือว่าเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบตัวเรือนไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ ไม่ชอบ white gold สั่งให้ชุบ yellow gold ได้แจ้งเข้ามาได้ครับ นัดรับได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองทุกชิ้นถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ